สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ All Magical of Love นะคะกับวันนี้เราจะมาในหัวข้อตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะคะก็ประมาณว่ามีใครที่ถูกใจกว่าหรือยัง นะคะมาลุ้นกันเนาะมี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะตั้งจิตอธิษฐาน แล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะเพราะมันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยัง เจอคนใหม่ที่ถูกใจกว่าหรือยัง ประมาณนั้นนะ หรือยังมั่นคงกับคุณอยู่เหมือนเดิมเนาะมาดูก่อนนะคะมาลุ้นกัน9เหรียญนะคะ10ดาบ แล้วก็ The Wheel นะคะพลังงานของคุณนะคะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็คนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันที่9วันที่10วันที่1ได้พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีที่สุดเนาะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะจบจากสิ่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ได้มันจะมีอะไรบางอย่างนะในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการไปเริ่มต้นใหม่นะจบจากสิ่งหนึ่งไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ก็อาจจะมีบ้างเนาะสุขภาพร่างกายเนาะเจ็บป่วยไม่สบายแต่เดี๋ยวก็จะกลับมาหายดีนะหายดีภายในเร็ววันนะคะระวังจะถูกทรยศหักหลังจากคนที่ไว้ใจ กองนี้นะคะถ้าจะทำบุญเสริมดวงเนาะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธนะคะให้คุณเติมน้ำมันตะเกียง หรือถ้าเป็นศาสนาอื่นด้วยก็ได้นะเป็นบริจาคเลือดบริจาคเลือดได้จะดีมากๆเลยนะคะ ได้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้จะเหมือนบ้านนี้หรือเปล่ากลัวเข็มนะ <laughs> ตั้งท่าจะไปบริจาคหลายรอบแล้วนะคะ หลายตั้งแล้วเนี่ยยังไม่ได้สักตั้งเลย <laughs> พอเห็นเข็ม จะเป็นลมนะคะเพราะเข็มมันใหญ่มาก <laughs> เข็มบริจาคเลือดอะนะกองนี้นะคะไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิหรืออยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณดีที่สุดนะคะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำให้ใครตายไม่ต้องกลัวนะคะ ชีวิตของคุณมันกำลังจะดีขึ้นนะคะบางคนก็ลักษณะแบบอาจจะหมดเวรหมดกรรมก็ได้นะเพราะว่าไพ่เวรกรรมมันขึ้นเนาะแล้วมันมากับ10ดาบอะ แสดงว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะคะอาจจะเหลือแค่เศษกรรมเนาะเดี๋ยวชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะกองนี้ถ้าเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะก็เป็นพ่อไม้แม่ไม้ทรงเครื่องเนาะชีวิตนะคะมีพร้อมทุกอย่างนะแต่ก็ยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่างเนาะขี้เหงาเป็นพิเศษนะช่วงนี้ <laughs> เนาะ เหงาเก่งอะกองเนี้ยนะคะเหงาไปเที่ยวสิตังก็มี <laughs> มาดูกัน ตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะคะ มาดูเขาก่อนนะวันนี้5ใบนะคะ มาดูเขาก่อนวันนี้5ใบว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ1ไม้4ดาบนะคะ แล้วก็5ดาบ3เหรียญ The Wheel นะคะ พลังงานของเขานะคะ คนนี้เป็นคนดูดีเหรอ เป็นคนโดดเด่นนะคะเด่นเกินไปมันจะเป็นภัยกับตัวเอง มีคนขิงเขานะ <laughs> มีคนอิจฉาเขานะคะ คนคนนี้มีความโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนหน้าตาดีก็ได้ หรืออาจจะดูดี หรือจะเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเรื่องงานก็ได้นะ ดูโดดเด่นกว่าเพื่อนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ บางครั้งก็ปากไม่ค่อยดี บางครั้งก็พูดแรงไปหน่อยนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แรงนะ ช่วงนี้ไม่รู้ไปมีปัญหากับผู้ใหญ่คนไหนนะ ทะเลาะกันใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะ ตัวเขาก็ไม่ยอมนะ ผู้ใหญ่ก็แบบ ก็ประมาณว่าจะปรามเขาอะผู้ใหญ่เขาก็แรงนะ ตัวเขาเองก็แรงนะ มีปัญหากับผู้ใหญ่นั่นแหละ ช่วงนี้นะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ไม่รู้มีปัญหาอะไรในชีวิตของเขา คนที่อายุมากกว่านั่นแหละ ไปมีปัญหากับเขานะคะ แล้วตัวเองก็เสียเปรียบ <laughs> จะพูดยังไงนะ คนคนนี้นะคะ วาจาเป็นทรัพย์เนาะ เป็นคนพูดจาแบบ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องค้าขายนี่โอ้เขาเก่งคนนี้นะคะ เก่งมากๆเลยเนาะ ถ้าทำธุรกิจค้าขายหรือเป็นนายหน้าหรืออะไรลักษณะประมาณนี้ร่ำรวยได้เลยนะ คนคนนี้ดวงกำลังจะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเจ็บป่วยไม่สบายก็กำลังจะกลับมาหายดีแค่นั้นเองนะ ชีวิตของเขาเนาะก็จะเปลี่ยนเหมือนคุณเลยนะ ดวงของเขาเนาะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ในทิศทางที่ดีนะ ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะคะ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรหรอก แต่เขาแบบดื้อคนเนี้ย <laughs> เนาะดื้อไหมโลกส่วนตัวก็สูงด้วยนะ <laughs> มาดูกัน ตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังเขาไปถูกใจใครใหม่หรือยังนะคะ ควีนถือดาบ The Devil 6ดาบ 8ถ้วย แล้วก็1ถ้วย ไปเจอใครหรือยัง มีเป้าหมายใหม่หรือยัง มีอยู่นะ มีชอบอยู่ มียบแหล่เขา ยบแหล่คืออะไร แอบชอบเขาเหรอ แอบมอง ประมาณนั้นแหละนะคะ มีอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่เปิดเผย ยังไม่เปิดเผยความในใจ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเขาจะแอบไปแอบชอบใครคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ เป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ ต่างถิ่นต่างที่แดนไกลเนาะ ถูกใจใช่เลยนะคะ อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ถูกใจมากเลยนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนแรงเหมือนกันนะ เป็นคนที่เขาไปชอบอะเป็นคนค่อนข้างที่จะแรงนะ แล้วคนคนนั้นเหมือนจะไม่โสดด้วยนะ อาจจะมีตัวหลักหรือว่าอาจจะคุยหลายคน อาจจะมีคนคุยคนคบอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นคนที่แบบ คือก็ยังไม่ชัดเจนอะถ้าโสดก็คือโสดเลือกได้นะคนที่เขาไปชอบลักษณะจะประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ชอบนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะแอบรักแอบชอบนะเดี๋ยวก็อยากไปต่อเดี๋ยวก็อยากพอสำนี้คืออะไรอะ แต่มีอยู่นะมีไปถูกใจคนอื่นอยู่ถูกใจมากเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการแบบ แอบรักการแบบแอบรักแอบชอบความรักอะไรที่มันไม่เปิดเผยอะ นึกออกไหม หรืออาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วหรือประมาณเนี้ยคุณลักษณะมันจะประมาณเนี้ยมันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ ถามว่า มีเป้าหมายไหมมีค่ะเนี่ยไอคนนี้แหละที่เราพูดถึงอะแต่เท่าที่เราดูอะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะหรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลก็คือไม่ใช่พื้นเพบ้านเกิดเดียวกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชอบเขามากเลยนะหลงไหลคลั่งไคล้นะแอบมองแอบส่องแอบดู อยากรู้ชีวิตของเขาไปหมดนะคะว่าเขากินอยู่ยังไงมีใครมาจีบเขาบ้างไหมนะไปเที่ยวไหน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม คุณไม่ต้องห่วงนะชีวิตของคุณมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะการที่คุณมาถามหาคนนี้นะคะมันก็อาจจะทำให้คุณนะหลุดพ้น เขาเรียกว่า ก็จะได้ไม่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไปหรือ ให้ความหวังตัวเองอีกต่อไปก็ได้นะคะเพราะเขาไปเจอเป้าหมายใหม่แล้วคนนู้นเนี้ย ไปแล้วค่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะแล้วก็ชอบเขามากด้วย แอบส่องแอบมองอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาไปหมด คุณไม่ต้องห่วงนะชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ มันเป็นการจบจากสิ่งหนึ่งนะสิ่งที่มันไม่ค่อยดีอะ toxic อะนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะคุณอาจจะได้ชีวิตคุณคืนมานะได้ความสุขนะคะ ได้ความสบายใจคืนมาเนาะไม่ต้องมากระวนกระวายใจกับคนคนนี้นะคะเขาไปเจอใหม่แล้วเราไม่รู้จะพูดยังไงคุณสังเกตดูสิทุกวันนี้คุณกับเขาอะ ไม่ค่อยได้คุยกันไหมหรือความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าห่างเหินไป มันเหมือนแบบ เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุยอยู่ตลอดเวลาทักไปทักปุ๊บตอบปั๊บทักปุ๊บ ไม่นานก็รีบตอบถ้าเขาว่างเขาก็รีบตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมันเริ่มห่างไหม เริ่มจะแบบนิ่งเริ่มจะห่างเริ่มจะแบบ ดูไม่ค่อยใส่ใจอะนึกออกไหมดูไม่ค่อยสนใจไม่ให้ความสำคัญอะไรประมาณนี้คุณสังเกตได้เลยถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะใช่แน่นอนแต่ถ้าคุณยังรักกันดีอยู่นะคะ ก็ไปเลือกกองใหม่เนาะแต่กองนี้อ่ะคือเหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะเหมือนคุณก็รู้ด้วยแล้วคุณก็รู้สึกคุณอยากจะออกไปจากตรงนี้ด้วยนะคุณอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic คุณอยากที่จะแบบ กลับไปมีชีวิตที่มีความสุข นะกลับไปรักตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะมันกำลังจะเปลี่ยนแหละเนาะดวงของคุณมันเป็นแบบนั้นด้วย กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะคะเขาไปรักคนอื่นหรือยังนั่นแหละ <laughs> เขาไปถูกใจคนอื่นนะ หรือยังนะหรือเขายังมั่นคงกับคุณอยู่ประมาณนั้นแหละนะคะ มาลุ้นกันนะคะ The Lover นะคะ10ถ้วยแล้วก็10เหรียญว้าย กองนี้นะคะไม่เจ็บไม่จนเนาะ <laughs> มีคนเกิด ราศีเมถุนนะคะธาตุลมเอ้ยขอโทษค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรคนเกิดวันที่6วันที่10วันที่1ได้นะพลังงานของคุณนะคะคุณนี่เป็นคนที่แบบช่วงนี้นะมีชีวิตสุขสบายดีเต็ม10ไม่มีหักเลยนะ เป็นคนรักเพื่อนรักฝูงนะคะช่วงนี้มีทางสองทางให้เลือกแต่สุดท้ายคุณก็จะเลือกสิ่งที่มันดีกับคุณนะแล้วก็มันดีกับคนคนอื่นกับทุกคนนะที่อยู่รอบตัวคุณนะคุณพยายามที่จะไม่ทำร้ายใครเนาะเพราะว่าชีวิตมันมีทางเลือกนะเลือกทำในสิ่งที่ถูกหรือทำในสิ่งที่ผิดคุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกนะถูกต้องแล้วค่ะชีวิตคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเนาะชีวิตแบบมีความสุขเต็ม10ไม่มีหักนะเดี๋ยวเงินก็ดีนะคะความรักก็จะเข้ามาเองเนาะถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเริ่มจาก คำว่าถูกต้องนะปลายทางมันมักจะสวยงามเสมอเนาะคุณก็คิดแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีแค่เรื่องอารมณ์ของคุณนะก่อนหน้านั้นมากกว่าตอนนี้เหมือนดีขึ้นแล้วอะอารมณ์แบบคือขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายเนาะเพราะว่ามีทางสองทางให้เลือกนะคะแต่ตอนนี้เหมือนคุณตัดสินใจได้แล้วนะคะ ตัดสินใจรักตัวเอง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอนาคตชีวิตของคุณนะคะไม่ได้อยู่เป็นโสดหรอกค่ะ คุณจะมีครอบครัวที่น่ารักนะคะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณจะเจอคนที่ดีนะไพ่บอกแบบนี้นะคะก็จะมีครอบครัวที่น่ารักจะได้คนที่เขารักครอบครัวนะเป็นรักเดียวใจเดียวนะคะ บั้นปลายชีวิตไม่มีจน มีทรัพย์สมบัตินะมีที่ดินมีมรดกของคุณนะเก็บไว้ให้ลูกหลานเนาะชีวิตดีดีช่วงนี้ชีวิตก็ดีอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยกองเนี้ยมีแค่อารมณ์คุณแค่นั้นเองนะ ใบทองเหรอ <laughs> อารมณ์คุณขึ้นลงลงเนาะ มาดูกันนะคะตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะคะมาดูเขาก่อนวันนี้5ใบนะคะ3ถ้วย The Tower 1ถ้วย The Magician อัศวินถือถ้วย คนคนนี้เหรอคะคนคนนี้เจ้าชู้อยู่นะ <laughs> ไม่รู้พูดยังไงใช่ไหมเขาก็เจ้าชู้อยู่นะคะแต่เป็นคนแบบเจ้าชู้เงียบ ประมาณนั้นแหละเป็นคนเจ้าชู้เงียบเจ้าชู้เนียนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เป็นคนชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ถ้าไม่ใช่เป็นการกินดื่มเที่ยวแบบเฮฮาปาร์ตี้นะคะแต่คนคนนี้เพื่อนฝูงเขาเยอะนะคะเหมือนคุณเลยเนาะเหมือนแบบเป็นคนเพื่อนฝูงเยอะอะ เป็นคนขี้หงุดหงิดขี้รำคาญเป็นคนโมโหร้ายนะคะแต่เป็นคนหน้าตาดีนะเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ ไม่ดูดีไม่ก้าวขาขอโทษค่ะไม่ก้าวขาออกจากบ้านเลยทีเดียวนะ เป็นคนโมโหร้ายนะคนคนนี้นะคะเป็นคนฉลาดนะคะมีคู่หรือไม่มีคู่อยู่ได้ เป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวเป็นคนวาจาเป็นเสน่ห์นะคะเขาพูดจาแบบเอาอกเอาใจเก่งนะคนคนนี้เข้าหาผู้ใหญ่เก่งด้วยนะคะอยู่เป็นไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เป็นคนที่รับความจริงไม่ได้ด้วย <laughs> เขาเป็นคนแบบนี้นะคะพลังงานของเขาก็ปกติค่ะ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ด้วยนะเป็นคนสมถะเป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้อเป็นคนที่แบบไม่ฟุ่มเฟือยหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าชีวิตของเขาก็กินแต่ของดีๆใช้แต่ของดีๆนะแต่ไม่ฟุ่มเฟือยนึกออกไหม คือเหมือนแบบอะไรที่มันไม่จำเป็นเขาก็ไม่ใช้อะ แต่อะไรที่มันจำเป็นก็ซื้อนะคะแต่เขาซื้อของที่มีคุณภาพนะ ประมาณนั้นแหละมาดูกันตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยัง ดูสิไปเจอใครที่ถูกใจกว่าหรือยัง ควีนถือถ้วย High Priestess หนึ่งถ้วย Judgment King ถือเหรียญ เจอใครที่ถูกใจกว่าหรือยังนะ กองนี้เหรอคะ เจอแล้วค่ะ ไปเจอใครที่ถูกใจกว่านะคะเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมเป็นคน connection เยอะนะคะเป็นคนที่ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออาจจะอยู่ระดับผู้บริหารเลยทีเดียวนะเขาเจอคนที่สายเปย์เลยทีเดียวนะคะมีเงินมีทองนะคะหอบเงินหอบทองมาด้วย เป็นคนใจดีนะคะและเป็นคนที่ใจดีกับเขาเป็นคนที่ยอมเขาด้วยนะเป็นคนที่แบบ รักเขาอะ รักเขาแล้วก็เปย์เขาอะนึกออกไหมชีวิตเขาสุขสบายมากเลยค่ะ เขาเจอแล้วค่ะเขาเจอคนใหม่ที่ถูกใจกว่าขอโทษจริงๆนะคะไพ่มันออกมาแบบนี้เนาะ ชัดเจนมากเลยแล้วเขาเป็นคนแบบ ชัดเจนนะ กับคนนี้เขาพร้อมจะชัดเจนอะเอาไงดีล่ะ ว้าวุ่นเลยทีนี้นะคะไม่ต้องห่วงหรอกชีวิตของคุณนะคะเดี๋ยวคุณก็จะเจอสิ่งดีๆดวงของคุณไม่ได้อยู่เป็นโสดหรอกค่ะจะมีครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวที่น่ารักเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ คิดซะว่าเราไม่ใช่คู่กัน คิดซะว่าเราไม่ใช่คู่กันเนาะ ของอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะไปแวะซ้ายแวะขวาที่ไหน ไม่ว่ามันจะเป็นหลงทางอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาหาคุณเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่คู่กันนะคะ ก็ต้องปล่อยเขาไป ไม่งั้นมันเสียเวลาชีวิตคุณค่ะ อยู่ไปก็มีแต่ทุกข์นะคะ กับคนที่มันไม่ใช่อ่ะ คนที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะ เพราะว่าธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาจะมีทางของเขา เขาจะมีทางไปของเขา เขาจะมีอะไรที่มันกำหนดไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปฝืนเนาะ ฝืนไปเราก็มีแต่เจ็บตัวและก็เสียเวลานะคะ คนคนนี้เขาไปเจอแล้วค่ะ แล้วเป็นคนที่มีบุพเพร่วมกับเขาด้วย คนที่แบบช่วยเหลือเขาได้ทุกอย่างอะและแถมยังสายเปย์อีกต่างหากคุณเอาไงล่ะ ก็ช่างมันเถอะเนาะ เพราะว่าชีวิตของคุณมันก็ไม่เจ็บไม่จน ชีวิตของคุณก็ดีอยู่แล้วค่ะ ปล่อยเขาไปนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ กองนี้นะก็จะประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ กับหัวข้อตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะ เจอใครที่ถูกใจกว่าหรือยังล่ะ ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ4ไม้แล้วก็7เหรียญนะ พลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนเกิดวันที่4วันที่7ได้นะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะ ถ้าไม่ดูดีไม่ออกจากบ้าน ถ้าไม่ดูดีไม่ก้าวขาออกจากบ้านเด็ดขาดนะบ้านนี้นะคะ ต้องดูดีอยู่เสมอนะคะ เรื่องงานของคุณไม่มีปัญหานะคะ งานอยู่ในระดับที่คุณพอใจนะคะ เรื่องเงินก็ยังดีอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมช่วงนี้เบื่อเซ็งๆเนาะ เบื่อเซ็งๆกับชีวิตก็ไปเที่ยวสิคะ ตังก็มีเนาะ มีเงินเก็บแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณก็เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะ ไม่เจ็บไม่จนก็พอแล้วนะคะ อย่าไปเอาอะไรมากมายเลยเนาะ ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะมีเกณฑ์แบบ ได้ไปเที่ยว ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ไกลมากก็ได้บางคนอะเนาะ เพราะว่าแบบเหมือนคุณเบื่อเซ็งๆไง คุณแบบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศไหม ลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะ ชีวิตก็เรื่อยๆช่วงเนี้ยนะคะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นตกใจอะไรสักอย่างเลย ของเนี้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็ดีแล้วไง ชีวิตมันดีนะ ก็ดีแล้วเนาะ อย่าให้มันวุ่นวายเลยเนาะ ปวดหัว <laughs> มาดูกัน ตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะ มาดูเขาก่อนวันนี้5ใบนะคะ Temperance Hangman เด็กถือดาบ The Death 2เหรียญนะคะ ช่วงนี้เหรอช่วงนี้เขาไม่สบายเหรอคนเนี้ย เหนื่อย ถ้าไม่สบายก็คือเหนื่อยชีวิตแบบเหนื่อยเลยอะแทบจะเอาขามากายอยู่บนหน้าผากนะหรืออาจจะคนที่บ้านเขาที่อายุมากกว่าไม่สบายก็ได้นะคะลักษณะจะประมาณนั้นเนาะ เขาเครียดอะ รู้สึกว่าเขาต้องตัดสินใจอะเท่าที่เราดูไพ่เรารู้สึกอึดอัด <laughs> พอเห็นไพ่แล้วอีกอึดอัดแทนเขานะคะ เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเสียอย่างหนึ่งไปนะคะถามว่าตัดสินใจได้หรือยังมันก็ 50-50 นะคะจริงๆเขามีธงในใจแล้วนะแต่ก็ยังไม่ฟันธงเนาะเหมือนเขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงนะเขารู้แล้วเขาจะต้องทำยังไงกับชีวิตของเขาอารมณ์ช่วงนี้ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเด็กเลยนิสัยเหมือนเด็กนะเอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะเอาตัวเองเป็นใหญ่เลยทีเดียวช่วงนี้นะคะ ทุกอย่างในชีวิตของเขาช่วงนี้เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อนนะคะเพราะว่าเขารู้แหละเขาจะต้องตัดสินใจนะเขามีธงอยู่ในใจแต่ก็ยังไม่ฟันดาบลงมานึกออกไหมเนี่ยหอบไว้อย่างเงี้ยแต่ยังไม่ฟันลงมานะคะตั้งท่าไว้แล้วนะคะรู้แล้วว่าชีวิตจะต้องทำยังไงเนาะแต่ก็ ลักษณะแบบรักพี่เสียดายน้องอะ ให้เราพูดยังไงอะก็เป็นอย่างนั้นแหละคนนี้นิสัยนักเลงนะสุดโต่งนะไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุด เอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็เอาตัวเองเป็นใหญ่นะลักษณะเขาจะประมาณนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ลักษณะของคนที่แบบไม่ค่อยกลัวใครอะไอคนเนี้ย ชอบเอาชนะด้วยนะ เป็นแบบนั้นไหม <laughs> มาดูกันตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่หรือยังนะมาดูเลยนะมาดูซิเขามีเป้าหมายใหม่หรือยัง10 ดาบ The Star The Tower The Moon 7 ดาบเขามีเป้าหมายใหม่หรือยัง กองนี้ยังค่ะ กองนี้ยังไม่มีเป้าหมายใหม่นะคะเหมือนจะไปเห็นคนที่แบบถูกใจเหมือนกันแหละแต่รู้สึกว่าเขาไม่โสดไม่เอาดีกว่า นึกออกไหมลักษณะประมาณนั้นอะไม่สานต่อความสัมพันธ์ เหมือนเจอคนที่ถูกใจเหมือนกันนะคะเหมือนคนในฝันเลยแต่แบบเขาไม่โสดแฮะ ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขามากับแฟนเขาหรือเปล่าเถอะหรือเห็นแฟนเขามารับหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะถามว่าเจอไหมเขาก็เหมือนเขาเห็นอะเหมือนเขาก็แบบ ถูกใจเนาะแต่เสียดายไม่โสดไม่เอาดีกว่านึกออกไหมลักษณะประมาณนั้นอะเขาไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมายนะคนเนี้ย เขามองว่า เขาไม่ชอบความวุ่นวายมันปวดหัว เขาก็เลยไม่เอาดีกว่าถ้าไม่โสดก็คือไม่เอาคนที่เขาไปชอบเนี่ยที่เขาไปจ้าเอ๋เจอเนี่ยวูบเดียวอ่ะวูบเดียวนะคะ ไม่โสดค่ะเขาก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยยังไม่มีใครที่ถูกใจกว่าคุณนึกออกไหมจริงๆมีแหละแต่ว่าไม่เอาไม่ไปต่อนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเลยเสียใจมากเสียดายมากนะเจอไม้งามเมื่อขวัญบิ่นเลยนะแบบชนิดที่แบบไปทำใจอยู่พักหนึ่งเลยอ่ะ รักเขาชอบเขาแต่เขาไม่โสดนะคะแสดงว่าเป็นคนที่แบบ รักตัวเองเป็นคนคนนี้รักตัวเองเป็นนะคะ <laughs> ก็มันวุ่นวายไง ไปมีความสัมพันธ์หรือว่า ไปสานสัมพันธ์กับคนที่ไม่โสดนะคุณมันปวดหัวนะ ระวังอ่ะจะไปเหยียบเท้าแฟนเขาเข้านะไปเหยียบเท้าคนอื่นนะเดี๋ยวโดนเขาซ้อมขึ้นมาเนาะอะไรประมาณนั้นแหละเขามองแล้วว่าแบบไม่เอาอ่ะเขาไม่อยาก สร้างกรรมที่มันตัดรอนวาสนาตัวเองที่มีอยู่ให้มันสั้นลงนะคะสุดท้ายเขาก็ไม่ไปต่อนะเขารู้สึกว่ามันทุกข์ <laughs> เขาไม่ชอบรักทรหด เขาอยากได้รักที่ดีเขาไม่อยากได้รักทรหดนะคะไม่ต้องห่วงนะยังอยู่ค่ะยังไม่ไปไหนหรอกอันเนี้ย มีแหละเจอแหละโอ้โหเป็นคนในฝันเลยสเปคเลยแต่ไม่โสดจบข่าวแค่นั้นแหละ <laughs> จะพูดอย่างนั้นนะคะเสียดายนะเสียดายมากเลยนะคนเนี้ยความรู้สึกของเขาอ่ะโคตรเสียดายเลยเนาะแต่ช่างมันเถอะนะคะ อะไรก็ตามนะถ้ามันเป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะมันไม่ไปไหนหรอกนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องปล่อยมันไปแค่นั้นเอง กองนี้นะคะก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ